ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองไอเทมใหม่ที่ได้จาก ไข่เซน เป็นค้อน ค้อน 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 ค้อนไปไหน นี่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 ค้อน ว่า E มันจะเป็นยังไง แต่ว่า status มันโอเคมากเลยนะ status มันดีมากเลย แล้วมันก็สวยด้วย เดี๋ยวผมจะไปลองกัน เกมหนึ่ง เกมหนึ่ง เกมสอง เกมสาม เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองเกม สองก่อนแล้วกัน สี่ตัว ลองดู ลองดู E มันเหมือนไวกิ้งอ่ะ แต่ว่า ยังไงดูสิ ต้อง มันต้องเลงอ่ะ แล้วมันติดตันด้วยนะนี่ แต่ว่ามัน มันช้า รู้สึกว่ามันช้าหน่อย ปัง ปัง แอบช้าอยู่นะ แอบช้าจนมอนมัน skill เราได้อะ โอ้ หมดเลยเว้ย เนี่ยมันติดมืออยู่นะ มันติดมืออยู่ แต่ไม่น่าจะได้เวลาหรอก ผมว่าไม่น่าจะได้เอสหรอก แต่ได้สวยอ่ะ ไม่กว้างเท่าไหร่ เหมือน เหมือนเซตไวกิ้ง อันเก่าเลย แต่ว่าแค่นี้มันใส่ชิ้นเดียว ไม่กว้าง ใกล้ๆตัว เล็งแล้วเล็งอีก นี่มัน มันจะมึนนะ มันติดสตันอยู่นะ เห็นไหม ติดสตันอยู่ประมาณสองวิ ปัง ก็สวยอยู่นะ ถือค้อน ค้อนใหญ่เท่าบ้านเลย แต่มันมันช้าไปหน่อยแล้วมัน มันไม่กว้างอ่ะ โอ้ย ปังน่าไม่ถึงด้วยใกล้ๆนะนี่ แย่แย่แย่ ด่านไหนด่านหกเองไหมนี่ ด่านที่เจ็ดเองอ่ะไปสองนาทีกว่าจะสามนาทีแล้วอ่ะ เอาไปทับโคนสวยๆได้อยู่ เดี๋ยวลองดูกับบอสนะว่า จะอีกี่ทีตาย ใส่เอา status ก็ได้อยู่นะแต่ว่าเวลมันหกสิบห้า status มันโอเคแบกคีแบบสุดยอดเลยแบกคียี่สิบอะ ครึ่งหลอด ไม่แย่นะไม่แย่ แรงอยู่ถือว่าแรงอยู่ อุ้ยอีไปไหน อีไปไหน ระยะใกล้นี่ไม่ได้เลย ต้องทิ้งระยะไว้นิดหน่อย ปังไม่ตายด้วยนะเหลือนิดเดียวเหลือไว้ทำไมเนี่ย ปังไม่โดนอีก ไม่ไหวไม่ไหว แต่สวย ชอบถูกใจแต่ถ้าเอามา E ไม่ไหวเอาเป็น status โอเคกว่า เกือบสี่นาทีนะ ค้อนมันใหญ่นะค้อนมันใหญ่สวยและ status มันดีด้วยนะ นี่ผมให้ดู status มาอีกรอบนึง นี่ ฮิตสองร้อย คิยี่สิบเลือดสามพัน เอช พี พันสอง hit def สองร้อย สเปซแท็กเนี่ย E สองร้อย แล้วก็สเปซเดฟสองร้อย มี E skill ด้วย E skill ก็ E skill แบบเมื่อกี้เลย แต่ว่าผมมองว่าเอาใส่เป็น status โอเคกว่านะโอเคครับ แล้วก็จบแล้วครับผม กับการรีวิวค้อนเทพเจ้าทอ ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ